ดูตัวอย่างนี้บอกว่าให้หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ถามหน่อยสิมี input กี่ตัว 2 ตัวคือ CZS กับ LS นะคะ ฉะนั้นเราก็จะหา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output คือ CS ต่อ input คือ CZS กับ output CS กับ input คือ LS เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นยังไง เวลาที่คุณเห็นบล็อกอยู่ต่อกันเลย 3 บล็อก ความหมายก็คือ transfer function คูณกันทั้งหมด ฉะนั้นแทนที่คุณจะเขียนเป็น 3 บล็อก คุณยำมันเป็นบล็อกเดียวไปเลยนะคะ ก้อนนี้เนี่ยมันมีความหมายเท่ากับบล็อกบล็อกเดียว เอา G2 เอ้ย GC S คูณ G2S คูณ G3S เลยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้ละนะ แล้วก็วิ่งลงมาอย่างนี้นะ ตัวนี้ไม่มีนะ ความหมายของการเอาบล็อก 3 บล็อกเนี่ยมาอยู่ต่อกัน มีความหมายเท่ากับบล็อกบล็อกเดียว แล้วก็เอา transfer function ทั้ง 3 เนี่ยมาคูณกันทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นรูปของเราก็จะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่คราวนี้เวลาคิดก็เหมือนเดิม คุณมองครูก็มักจะวิ่งมาอย่างเงี้ยนะ วิ่งจากข้างหลังมาหน้า อ่ะ วิ่งมาถึงตรงนี้ โอ้ย ไม่รู้แล้วว่าตัวนี้คืออะไร ก็ไม่รู้ก็เขียนมันเป็น e 1ตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรก็เขียนเป็น e 2ตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรก็เขียนเป็น e 3นะคะ วิ่งมาปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรก็เขียนเป็น e 4ถูกไหมคะ ตรงนี้วิ่งออกมาไม่รู้เป็นอะไรก็เขียนเป็น e 5ตรงนี้บวกกันออกมาไม่รู้ว่านี่คืออะไรก็เขียนเป็น e 6ใช่ไหมคือตำแหน่งที่มีการ operation out ออกมา output ออกมาเป็นอะไร ถ้าตำแหน่งนั้นไม่มีตัวอักษร คุณก็เขียนใส่เข้าไปซะ เป็นตัวแปรสักตัวหนึ่ง คุณเขียนไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ตัวเองสามารถทำ operation ได้แล้วในที่สุดคุณก็กำจัดตัวแปรนั้นไป โดยใช้คณิตศาสตร์ในการกำจัดเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ เริ่มเลย บอกแล้วก็เริ่มจากต้นของมัน เอาก้อนนี้ก่อนเลย ก้อนนี้บอกว่าไงคะ e 1เท่ากับจริงๆ e 1ก็ต้องเขียน s ให้เขาสักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในโดเมน s นะ ตัวที่จะเอามาเขียนอยู่ใน block diagram คุณต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปลาปาสหมดแล้วนะ อยู่ในรูปโดเมน s ทั้งหมดแล้วนะ อ่ะ e 1 s มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ g 1 s คูณกับ g z s ต่อ ตรงนี้ E ไหน E 2 S มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ E 1 S ลบ E 3 S นะ ทำตรงนี้เพราะบอกแล้วว่าเราจะทำจากหลังใหม่ไปหน้า ฉะนั้นก้อนนี้นะมันเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นของเรา อาจารย์จะทำก้อนนี้ ก้อนนี้ได้ว่าไงคะ ก้อนที่3ของอาจารย์ได้ว่าไงคะ E 3 S มีค่าเท่ากับ G 6 S คูณกับ นี่เป็นสมการที่1 2 3 สมการที่จะพาเราวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆคือสมการสุดท้ายที่เราจะใช้ สมมุติว่าตอนนี้ครูเซตมาพร้อมกัน3สมการ สมการที่คุณจะแทนค่าลงไปเพื่อที่จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆคือสมการนี้ มันก็คือสมการที่2นั่นเองอาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยนะ จากสมการที่2เพราะ2เนี่ยคือตัวที่จะวิ่งต่อไปข้างหน้า นะคะ ตัวสมการที่2เราอยู่ในรูป e 1 e 3 e 1 e 3ก็เป็นตัวที่เราสมมุติขึ้นมาเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เรารู้ว่า e 1ของเรามีค่าเท่ากับ g 1 czs และเรารู้ว่า e 3เท่ากับ g 6 cs ซึ่งทั้ง cs และ czs คือ input และ output ของเราฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอา1และ3แทนใน2นะคะ อาจจะมีคนสงสัยเอาแล้วทำไมเราถึงไม่เอาไปแทนทำไมเราไม่เลือกที่จะเอา2ไปแทนใน1หรือ2ไปแทนใน3หรือ3ไปแทนใน2หรือ2ไปแทนใน3อย่างที่บอกเพราะ2 e 2เนี่ยคือตัวที่จะวิ่งต่อไปเราต้องการมันเพราะมันจะไปสัมพันธ์กับคนอื่น นะคะเพื่อความไม่งง นะคะเราเลยจำเป็นที่จะต้องเก็บสมการนี้เอาไว้แล้วเอาตัวอื่นๆมาแทนในสมการนี้ ฉะนั้นคุณก็จะได้ว่า e 2 s มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
E 1 S
C Z S แล้วอะไรต่อลบปะ G 6 S C S เป็นสมการที่4แล้วกัน วิ่งต่อ ต่อไปครูจะทำตรงนี้ ก้อนนี้ได้ว่าไงคะ E 4 S เป็นไงคะเท่ากับเท่าไหร่คะ E 4 S มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ G 4 S G 2 S G 3 S คูณกับ E 2 S เป็นสมการที่5ตอนนี้ครูต้องเอา e 2เนี่ยเข้ามาแทนใน e 4แล้วเพราะ e 4คือตัวที่จะดำเนินต่อไป นะแต่ก็บอกว่าแทน4ใน2เอ้ยแทน4ใน5 ก็จะได้เป็น ECS มีค่าเท่ากับอะไรนะ GCS G2S G3S ทั้งหมดคูณอยู่กับ G1S CZS ลบ G6S CS อ่ะเปลี่ยนเป็นสมการที่เท่าไหร่ละ6อ่ะวิ่งต่อ มาถึงนี่แล้ว ต่อไปตรงนี้ได้ว่าไงคะ ตรงนี้ E6S มีค่าเท่ากับ E4S บวก E5S E6S มีค่าเท่ากับ E4S บวกอะไรนะ E5S E4 ทราบแล้ว E5 รู้ไหม E5 ยังไม่รู้เอามาดู E5 ก่อน E5 เท่ากับเท่าไหร่คะ E5 เท่ากับเท่าไหร่ G5S คูณกับ LS อ่ะคุณเอา E5 ของคุณลงมาแทนในนี้ นะ คุณทราบว่า E5S มีค่าเท่ากับ G5S คูณ LS อ่ะงั้นจันนี้เป็น 7 แล้วนี่เป็น 8 คุณก็ต้องเอา สมการที่ 8 กับสมการที่ 6 แทนลงไปใน 7 ถูกไหม เอา 6 และ 8 แทนใน 7 คุณก็จะได้ว่า E6S มีค่าเท่ากับ E4 ยาวมากเลย G2 G3 G1 CZ G6 CS ใช่ไหม บวกกับ G5 LS อ้าวต่อ สุดท้ายแล้ว ครูไม่มีซ้ำเลยถูกไหม ครูไม่เคยคิดลูปซ้ำเลยตัวไหนที่ครูคิดไปแล้วครูปล่อยไปเลยครูจะไม่วิ่งกลับมาวิ่งกลับคือถ้าเกิดคุณเนี่ยอยู่ดีๆมาโผล่ที่ตรงกลางคุณก็จะงงมากเลยหาความสัมพันธ์เนี่ย แล้วคุณบางทีคุณจะมาคิดลูปซ้อนซ้อนกันไปซ้อนกันมาฉะนั้นเวลาคิดเนี่ยคิดจากหลังมาหน้าให้เรียบร้อยอ้าวลูปตรงนี้คืออะไรคะ ลูปนี้สุดท้ายแล้ว CS มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ GCS คูณกับ E 6 S ครูก็มาเขียนตรงนี้ สุดท้าย เดี๋ยวนี้เป็นสมการที่ 9 สุดท้ายคือ CS เท่ากับ GCS คูณกับ E6S เป็น 10 นี่สุดเนี่ย CS แล้วเห็นยัง ฉะนั้นอยากได้ CS สัมพันธ์กับ input ตัวอื่น คุณก็เอา E6 ลงมาแทนก็เรียบร้อยละ ถูกไหมคะ อาจารย์ก็บอกว่าแทน 9 ใน 10 9 ใน 10 คุณก็จะได้ว่า CS มีค่าเท่ากับ GCS คูณ E6 GC G2 G3 วงเล็บ G1 CZ ลบ G6 CS ปิด บวก G5 SLS ถ้าเกิดมองยังมี CS อยู่ฝั่งนี้ ยังตอบไม่ได้ คุณต้องจับ CS ย้ายไปอยู่ฝั่งนั้นให้หมดก่อนนะคะ คุณก็จัดการจัดรูปให้มันดูดี คุณก็จะได้เป็น GC G2 G3 G4 G1 CZ ลบ GC G2 G3 G4 G6 CS บวกกับ G4 G5 LS ใช่ไหมนี่คือ CS CS นี่กับ CS นี้ย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ลบย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก มีตัวร่วมคือ CS ครูก็ดึง CS ออกเลย จะได้เป็น 1 บวก GC G2 G3 G4 G6 ขออนุญาตละ S ไว้นะ เพราะว่ามันยาวกลัวเขียนไม่พอ CS แต่จริงๆมันต้องมี S ถูกป่ะ GC G2 G3 G4 G1 CZ บวกกับ G4 G5 LS CS เท่ากับ โหยาวมาก ย้ายข้างเป็นไหมเนี่ย GC G2 G3 G4 G1 หารด้วย 1 บวก GC G2 G3 G4 G6 CZ S G4 G5 1 บวก GC G2 G3 G4 G6 LS ฉะนั้น transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง input กับ output CS ต่อ CZS ก็คือ GC G2 G3 G4 G1 หารด้วย 1 บวก GC G2 G3 G4 G6 Transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output CS กับ LS คือ G4 G5 หารด้วย 1 บวก GC G2 G3 G4 และ G6